นี่คือวิธีปลดล็อกปัญหาทางด้านรายได้อย่างถาวรให้กับคุณครับ ที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลาครับ ผมอาจารย์โทนี่ผู้เขียนหนังสือขายดีครับ ขายสินค้ามูลค่าสูงให้ลูกค้ามาซื้อซ้ำวันนี้ผมจะแนะนำคอร์สที่สุดยอดมากๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถเพิ่มรายได้ทางด้านการขายได้นะครับ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากคอร์สครับ อย่างแรกครับ มีคนกล่าวไว้ว่า bad system ครับ will beat a good person every time ต่อให้คุณมีคนดีๆในองค์กร แต่ถ้าคุณมีระบบแย่ๆเนี่ย ระบบแย่ๆเนี่ยจะเอาชนะคนในองค์กรนะฮะ ผมก็เลยได้สร้างโมเดล Selling Success ขึ้นมาที่จะสอนในคอร์สนี้ จะเป็น 5 ขั้นตอนการขายที่คุณสามารถเอาไปทำซ้ำส่งต่อได้ ใช้ได้จากธุรกิจ High Ticket ขายสินค้ามูลค่าสูงและ B2B ทุกประเภทนะครับแบบที่ 2 ครับ คุณจะมีการชนะงานที่สูงขึ้นนะฮะ เนื่องจากผมจะให้เคล็ดลับเทคนิคในคอร์สนี้มากมายหลายสิบอย่างเลย ที่คุณแล้วก็นักขายสามารถเอาไปใช้ได้ คุณจะมี win rate คุณจะมีอัตราการชนะงานที่สูงขึ้นครับ ถัดไปครับ ผมจะสอนคุณนะฮะ ถึงวิธีทำยังไงให้คุณ speed up sales cycle sales cycle นั่นคือวงจรการขาย ปกติคุณอาจจะขายสินค้าที่ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 เดือนในการปิดงานโดยเฉลี่ย แต่หลังจากที่คุณเรียนคอร์สผมแล้วเนี่ย ผมมั่นใจได้ว่าคุณจะใช้ระยะเวลาน้อยลง อาจจะเหลือ 2 เดือนหรือ 2 เดือนครึ่ง คุณก็จะปิดงานลูกค้าได้มากขึ้นครับ ข้อถัดไปครับ คุณจะสามารถ repeat business กับลูกค้าได้มากขึ้น ให้ลูกค้ามาซื้อซ้ำกับคุณได้มากขึ้นครับ สิ่งที่ทำให้ผมแตกต่างจากคนอื่นครับนะฮะก็คือผมคิดค้นโมเดล Selling Success 5 ขั้นตอนที่ใช้ได้กับธุรกิจนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับ การค้นพบเป็น skill set ขั้นแรกเลยนะครับที่เซลล์เนี่ยจำเป็นต้องมีในแง่ของการหา lead generation ด้วยตัวเอง การคัดเลือกโปรเจกต์ด้วยตัวเองครับ skill set ที่ 2 ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการนำเสนอนะฮะการทำนัดประชุม การขอเวลาจากลูกค้า ในช่วงระยะเวลาที่ช่วงนี้ทุกคนมีงานยุ่งกันหมดทำยังไงถึงจะขอเวลาให้ลูกค้ามานัดประชุมกับเราได้ การทำ powerful presentation ทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจใน presentation ของเรา การใช้วิธี storytelling หลังจากนั้นเนี่ยการติดตามงานเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ผมจะมาบอกถึงวิธีในแง่ของการแก้กับดักที่ว่าเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงไม่ follow up งานทำไมถึง follow up ไปแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ติดต่อกลับมาเนี่ยเราจะมีวิธีแก้อย่างไร ผมจะให้ channel วิธีการหลากหลายที่เซลล์เขาสามารถติดตามงานได้ รวมถึงสมัยนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ decision maker unit ก็คือเป็นหลาย ๆ คนในองค์กรนอกจาก CEO จะตัดสินใจแล้วทำยังไงถึงจะหาแชมเปี้ยนและถึงให้คนส่วนใหญ่นะครับ ที่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องการปิดการขาย เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องพูดเรื่อง objection handling การรักษาการรับมือข้อโต้แย้งนะฮะคือถ้าเกิดเรารับมือข้อโต้แย้งได้ดีอย่างมืออาชีพเนี่ยลูกค้าจะเชื่อถือเรา แล้วก็อยากที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรา รวมถึงการทำ negotiation การเจรจาต่อรองกับลูกค้าอย่างไงนะครับให้ลูกค้ารู้สึกโอเค win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับบริษัทเราไม่เสียเปรียบ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะมาพูดถึงเรื่อง retention การขายซ้ำพอเราขายไปได้สักระยะหนึ่งครับเราก็จะเริ่มมีลูกค้าชั้นดีนะฮะเราก็ควรจะทำที่เรียกว่า key account planning การวางแผนที่จะเข้าไปหากับลูกค้าชั้นดีเหล่านั้นนะฮะการทำ upsell แล้วก็การทำ cross selling รวมถึงเทคนิคในแง่ของการขอ referral ด้วยนะครับอันนี้คือ 5 ขั้นตอนหลักนะครับ นะที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะทำซ้ำส่งต่อให้กับทีมงานได้ แล้วผมยังมีขั้นตอนตรงกลางที่เรียกว่า Data Insight ด้วย Data Insight เนี่ยก็คือผมจะสอนวิธีทำยังไงคุณจะหา Customer Insight ได้ การใช้เทคโนโลยีอย่าง CRM อย่าง Sales Automation นะครับที่มาช่วยในการขายนะครับ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ คอร์สนี้เหมาะกับคนหลายกลุ่มด้วยกันครับ อย่างแรกครับ ถ้าเกิดคุณเป็น business owner ครับคุณอยากจะมาเรียนเองก็ได้ เพราะว่าทักษะในแง่ของการขาย business owner สำคัญมาก หรือคุณอยากเรียนแล้วก็ส่งให้ลูกน้องนะฮะเข้ามาเรียนต่อจากคุณก็ได้นะครับ อันที่2ครับ ถ้าเกิดคุณเป็น sales manager เป็น sales director ในองค์กรนะฮะ คุณอยากที่จะมา up skill ด้วยตัวเอง หรือคุณอยากที่จะซื้อคอร์สนี้ให้ลูกน้องคุณเรียนก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นนักขายอยู่แล้วที่มีประสบการณ์มาหลายปีเนี่ย คุณอาจต้องการไป reskill ทักษะตัวเองให้ดีมากขึ้นนะฮะ คุณก็สามารถลงเรียนนี้ได้ หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะเริ่มต้นในอาชีพขาย เพราะเป็นอาชีพที่ได้ยินว่าถ้าเกิดทำผลงานได้ดีเนี่ยจะมีความร่ำรวยเนี่ยนะฮะ คอร์สนี้จะเป็น basic เป็นพื้นฐานที่ดีที่จะช่วยให้คุณก้าวเป็นนักขายที่ดีในอนาคตนะครับ ผมอาจารย์โทนี่นะครับ สุปกรณ์บุญเจือครับ ผมทำในแง่ของตัว CEO นะฮะบริษัททีม Success ที่ให้บริการทางด้าน Business Connector Lead Generation Telesales Outsource นะฮะ แล้วผมเป็นผู้แต่งหนังสือขายดี แล้วก็รวมถึงในแง่ของการให้เป็นที่ปรึกษา แล้วก็ฝึกอบรมชั้นนำให้กับองค์กรมากมาย เป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ ผมอยากจะจบด้วยคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตครับ ที่พูดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดครับ ก็คือการลงทุนในความรู้ของตัวเองนั่นเอง เพราะว่ายิ่งคุณลงทุนในความรู้ในการเรียนรู้มากเท่าไหร่ครับ รายได้มันจะกลับมาหาคุณเท่านั้นครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ